เขายังบอกว่าดีว่าไม่วูบ ก็รู้ตัวมันไม่เป็นไรนะไม่ไม่กินยาแก้ไอก็ไม่เป็นไรหรอกมาได้ เดี๋ยวนี้คลินิกอำเภอมีหลายคลินิกแล้วเยอะแยะตอนเนี้ย ทั้งโลตัสทั้งอะไรซีเจมาเพียบ โลตัสสองโลตัสเซเว่นสองเซเว่นซีเจก็มา เค เอส ก็มาไทยฟู้ดก็มี สารพัดตอนนี้เยอะแยะเลย คุณโชคหลับแล้ว คุณกุ้งไปไหนแล้ว สวัสดีคุณแม่แหม่มนะคะ ไม่กี่นาทีก็จะตีสาม
ไอ้ห่าไม่รู้ว่าแม่เจมตาย ไม่รู้ว่าแม่เจมตาย เจมน้อย เออ
หมอง่วงอยู่เหมือนกัน
คืนนี้คืนที่สามแล้ว
เออ
หมายถึงเนี่ยเย็นเนี้ย
เออ
คืนที่สาม
ฟังเรื่องผี ไฟไหม้
หมาก็เห่าทุกเช้าเลย
ข้างบ้านข้าง
เออ
อ๋อ
บ้านนั่นแหละเห่าประมาณหกเจ็ดโมงเนี่ยเห่า เห่าไม่หยุดเลย
แต่เขาเดินสิ ตะคริว
เห่าคนตายเหรอ
กิน เออ ใช่
คนที่ตายไปแล้วใช่ไหม
ดูเรื่องผีอยู่ แม่ ลูกถามว่าใคร
อ๋อ
แม่แม่กัลยาเขาไอ้นี่เล่าเรื่องผีไงฟังเรื่องผีอยู่เนี่ย
คุณโชค
ชอบ
โชค อย่าหลับ
เอาเรื่องคนเล่าหลับหัวทิ่มเลย
ผู้จัดครับผู้จัด
ชอบเนาะแต่กลัวก็กลัวชอบก็ชอบเนาะแม่
ก็ คุณกุ้งกลัวเหรอ
ไม่ ไม่กลัวนะจะบอกว่ากลัวก็ไม่กลัว แต่ชอบ เนาะ
ใช่ก็ชอบนะแต่ก็เจอตั้งแต่เด็กยันทุกวันนี้ไง ก็เจอ มันเจอตั้งแต่
ก็แม่
เด็ก
อืม
คิดดูสมัยก่อนเนี้ย ไฟฟ้าก็ไม่มีผีดุนะคนสมัยก่อนเนี้ย
อืม
แล้วก็สมัยก่อนไม่มีเมรุมันเป็นกองฟอนแล้วก็
เป็นชั้นๆเหรอแม่
ฮะ
เป็นแบบว่าเป็นก่อเป็นอิฐเหรอ
ใช่ใช่เป็น